สวัสดีครับวันนี้พามาดูมวยหญิงชิงแชมป์กันบ้างครับนี่เป็นมวยสมัครเล่นครับมวยรอบ ก็ มุมแดงเด็กครับเด็กวัยรุ่นหนึ่งเด็กอ่า ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีครับก็ส่วนมุมน้ำเงินคือมนุษย์ป้าครับอายุสี่สิบกว่าแล้วครับวันนี้เรียกว่าป้าท้าชิงหลานครับ ก็ป้านี่อยู่ ค่ายของคนจัดครับจัดวันนี้ส่วนแดงนี่เป็นผู้มาเยือนครับ ป้านี่ดูยังไม่ค่อยเป็นมวยเลยครับมุมน้ำเงินครับอ๋อเขาเรียกว่ามุมน้ำเงินเรียกป้าไปแล้ว ดูไม่ดีครับเขาไม่พอใจนี่ครับดูยังไม่เป็นมวยครับกระโดดเต้นอย่างเดียวครับไม่มีอะไรเลยครับมีเข่าเนี่ยเข่ามีไหมเข่าเออมีตีเข่าบ้างนะ ดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับเพราะว่า มุมน้ำเงินก็หนีอย่างเดียวส่วนแดงก็วิ่งตามครับเนี่ยวิ่งตามไปแกก็หนีเนี่ยครับก็เลยดูไม่ค่อย ทรงไม่สวยไม่อะไรกันเท่าไหร่ครับแต่ว่าแดงนี่เพิ่ง ไฟก่อนนี้ไปต่อยกับมวยผมนี่แบบโคตรน่าเกลียดเลยครับแบบโกงกันเขียนเขียนเลยแบบ คือโกงได้น่าเกลียดมากครับมวย มวยต่อยสองยกครับยกละสองนาทีคือ ยกแรกเขาให้คะแนนเป็นยกครับยกแรกแพ้ไปสองต่อหนึ่งเสียงแต่ยกสองนี้เราตีเหมายกเลยครับ คือเหมายกไปเลยคือ ทั้งยกนะครับแล้วก็ตัวเล็กกว่าเยอะครับลากไปตีตรงไหนก็ตีครับแล้วเหลี่ยมเขาแล้วทั้งตีทั้งมีเหลี่ยมหักล้มไปสามสี่ครั้ง ก็ ครบยกให้เราแพ้ไปสองต่อหนึ่งเสียงอีกคือวันนั้นผมโคตรเสียใจเลยครับผมก็เลยเดินไปถามโปรโมเตอร์ว่ามันแพ้ตรงไหนแพ้ยังไงผมคุยกับแกสามสี่รอบแกก็บอกว่า เดือน เดือน พฤษภาเมษาพฤษภาเราต่อยแก้กันอีกครับก็ เหมือนเดิมนะครับถ้าตัดสินแบบนั้นครับกรรมการไม่ค่อยเป็นครับ อ่ะมาดูในเกมคู่นี้ต่อครับออกนอกเรื่องไป นะครับเกมคู่นี้ ดูสภาพอย่างนี้ครับ มันสู้แดงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าน้ำเงินแกก็ดูไม่เป็นมวยครับเนี่ยมีเข้าในก็ไม่มีอะไรครับนะ หมดยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่งมาดูยกที่สองต่อ นะครับเดินนี่ แดงก็กระโดดเข้าไปอย่างนั้นนะครับเนี่ยตอนต่อยกับมวยผมก็กระโดดมากเงี้ยโดดมากเงี้ยก็เข้ามาแล้วก็โดนครับ ลูกกระโดดเข้ามามีลูกเดียวครับลูกกระโดดเข้ามาแล้วนี่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ ส่วนของเราเป็นชิ้นเป็นอันก็ กรรมการนั่งหลับครับไม่ไม่เห็นอะไร ไม่เห็น เขาเด็กเขาตีหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับโอ้ยโดนถีบลูกนี้สวยงามครับ นี่คือมวยสมัครเล่นนะครับย้ำว่ามวยแค่มวยสมัครเล่นครับเขาก็ปูพื้นฐานไปตั้งแต่สมัครเล่นนี่นะครับ ญี่ปุ่นก่อนจะต่อยอาชีพได้ก็ต้องต่อยสมัครเล่นก่อนครับต่อยสมัครเล่นก็มีเกรดมี ระดับอีกครับเริ่มแรกก็ระดับ C ต่อยชนะสามครั้งก็ขึ้นมา B ชนะห้าครั้งก็ถึงเป็นเกรด A แล้วก็ เป็น S คลาสครับแล้วก็ไปต่อยอาชีพได้ครับ ไม่ใช่ว่าจะ มั่วซั่วอยู่ดีไปต่อยเลยครับแบบจะต่อยอาชีพเลยก็มีครับแต่ถ้าจะต่อยสมัครเล่นก็ต้องเป็น จริงๆก็ไต่เต้าไปจากสมัครเล่นนี่แหละครับ แต่ว่ายิมผมส่วนมากจะไปต่อยอาชีพเลยครับเพราะว่า มวยอาชีพ น้อยครับแล้วก็ใจร้อนกันครับหลักๆคือใจร้อนกันเจ้านายให้ต่อยอาชีพเร็วไปครับ บางทีก็ดูก็สู้เขาไม่ได้ครับประสบการณ์สู้ไม่ได้ นี่นะครับมวยญี่ปุ่นต่อยกันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ต่อยจริงคนที่มาต่อยกับ นักมวยต่างชาติต่อยกับนักมวยญี่ปุ่นจะรู้ว่าต่อยยากมากครับนี่เราดูงี้ดูเหมือนไม่เป็นอะไรครับต่อยอย่างนี้ก็ ต่อยง่ายครับแต่จริงๆต่อยยากนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยหลายคนถามหลายคนก็ได้ครับที่เคยมาต่อย มวยที่ญี่ปุ่นเราดูคือมันไม่มีอะไรแต่ไปต่อยจริงมันต่อยยากครับมันเต้นมันกระโดดอะไรไม่รู้มันทำให้ต่อยยากครับ นี่ครับดูครับ เกมคู่นี้ก็ดูคงไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่ามุมน้ำเงินดูเนี่ยก็อายุเยอะแล้วครับแล้วก็ ถ้าไม่ติดว่าเป็นมวยคนจัดไม่มาสมัครต่อยนี่ก็คง ไม่ได้มาถึงขนาดนี้ครับ แล้วก็แกได้บายมาด้วยครับแกไม่ได้ ไม่ได้ต่อยกับใครมาแกได้บายมารอชิงเลยครับ
試合終了。
นะครับหมดยกไปครับสองยกยกละสองนาทีครับมวยชิงแชมป์
これより判定に入ります。女子コーナーの回収をお願いいたします。
ญี่ปุ่นก็จัดเป็น ระบบของเขาแบบนี้นะครับตามขั้นตามตอนครับก็เริ่มจาก สมัครเล่นไปสมัครเล่นก็เริ่มจากคลาส C B A เรามา S คลาสครับแล้วก็ต่อยอาชีพ หรือบางคนใจร้อนก็ต่อยสมัครเล่นไม่กี่ครั้งก็ไปอาชีพเลยก็มีครับ แต่น้อยครับน้อยแบบนั้น ส่วนมากก็จะเป็นยิมผมนี่เลยครับ ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับคนนี้น่าจะชนะไปสามเสียงแน่นอนชัดเจนครับ เนาะช้าจัง เป็นการชิง ไอ สี่สิบห้ากิโลครับน้ำหนักสี่สิบห้ากิโล มวยหญิงสี่สิบห้ากิโลครับ เอามาแล้ว อ่ะมาดูผลการตัดสินครับผม
判定を申し上げます。ただいまの試合、さん者ともにじゅう対じゅうはちで赤コーナー渡辺選手の判定勝利となります。
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาครับมุมแดงชนะไป
これをもちましてジェーケーエー女子よんじゅうごキロ級アマチュアチャンピオンは
สาม เสียงครับ ก็รูปเกมแล้วก็ไม่มีปัญหาครับก็ได้แชมป์ไปครองครับ
渡辺田中選手正式戦と決定いたしました。
ก็ยินดีกับผู้ชนะก็ให้กำลังใจผู้แพ้ครับผู้แพ้ก็สู้ต่อไปครับผม
大きな拍手をお願いいたします。